โบราณสถานเกาะแก ถือเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่ทางยูเนสโก ได้รับรองมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่สี่ของกัมพูชา เกาะแกถูกสร้างขึ้นในช่วงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สี่ เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรขอม ในช่วงพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติพนมกุเลน ปราสาทธม เกาะแก เป็นโบราณสถานที่มีรูปร่างเป็นเอกลักษณ์ ตั้งอยู่เมืองพระวิหาร ห่างจากเมืองเสียมราฐ และโบราณสถานเมืองพระนครประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร จากการสำรวจของนักโบราณคดี พบโบราณสถานที่เป็นปราสาทบริวารมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่ง รอบพื้นที่ แปดสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร ปัจจุบันเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าศึกษาเพียง สามสิบ แห่งเท่านั้น ด้วยเหตุผลทางความปลอดภัยจากวัตถุระเบิด ที่ยังคงถูกฝังไว้ใต้ดินในช่วงสงคราม เพื่อพิสูจน์หลักฐานการก่อสร้างปราสาทในยุคขอม ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับปราสาทในประเทศไทย ทั้งทางด้านศิลปะ การโยธา ความเชื่อ ทิศทางของดวงดาว วันนี้อาจารย์สันสนธิบุญโยธยาน นักพิภพวิทยา นักดาราศาสตร์ อาจารย์วรวิทย์ตรงศิริ ชมรมอารยธรรมสกลนคร พร้อมด้วยลุยผ่านเลน เราได้เดินทางออกจากประเทศไทย มุ่งหน้าสู่จังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชา เพื่อสำรวจโบราณสถานเกาะแก มรดกโลกแห่งใหม่ มีความเป็นอันซีน ที่ถือเป็นที่สุดของโลกหลายอย่าง ติดตามไปพร้อมกันครับ
การเดินทางที่ไปประเทศกัมพูชาในครั้งนี้เนี่ย เราต้องการไปเจาะลึกเกี่ยวกับ ข้อมูลที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยมาก่อน ข้อมูลที่ยังไม่ได้อยู่ในสารบบ ออของโบราณคดีทั่วไป เราก็เลยเน้นไปที่ โบราณสถาน ที่ <coughs> เราเรียกเมืองโบราณเกาะแก
ครับผม
ที่เพิ่งขึ้นเป็นมรดกโลก
ครับผม
พร้อมกับศรีเทพเมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมาครับ
ครับผม ครับผม
การไปครั้งนี้เนี่ยเราได้เจาะลึก ของปราสาทเกาะแกแล้วก็กลุ่มปราสาทพระวิหาร
อืมครับผม
แต่ว่า เราจะทำเป็นตอนๆไปครับ
ครับผมครับผม
วันนี้เราจะเน้นเจาะลงไปที่ปราสาทใหญ่ที่สุดของเกาะแกที่เป็นไฮไลท์ก็คือปราสาทธมที่มีรูปทรงเหมือนพีระมิดครับ เกาะแกนี่เป็นเมืองโบราณครับ ขึ้นทะเบียนมรดกโลกเนี่ยพร้อมกับเมืองโบราณสีเทพของประเทศไทย
อืม
เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาคราวนี้การที่ยูเนสโกเขาจะขึ้นทะเบียนได้เนี่ย
ครับผม
ถ้ามีปราสาทหรือสิ่งก่อสร้างเพียงหลังเดียวเนี่ย
ครับผม
ขึ้นไม่ได้ครับ
อืม
จะต้องมีบริวารล้อมรอบ
อืม
ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า complex ที่เกาะแกเนี่ย
มีเยอะไหมครับ
มีสิ่งก่อสร้างเนี่ยเกือบสองร้อยแห่ง
โอ
ที่เขานับได้เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแห่ง
้ ครับผม
แต่ว่าเปิดให้ชมได้จริงๆเนี่ยเพียงสามสิบแห่งนอกนั้นอาจจะเชือกกั้นไว้อยู่ในป่ามั่งแล้วเกาะแกเนี่ยขึ้นอยู่กับจังหวัดพระวิหารอยู่ชายแดนไทยครับอยู่ที่อำเภอกูเลน
อืม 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 อ๋อครับผม
ใกล้ใกล้ชายแดนไทย
ใกล้ช่องสงามไหม
มาก ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับช่องสงามเนี่ยขับรถไปประมาณสี่ชั่วโมงก็ถึง
อืม ครับผม ครับผม
แล้วก็พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นป้ายข้างถนนครับที่แสดงว่าตรงนี้เป็นโบราณสถาน
อืม ครับผม
ที่ยิ่งใหญ่ในยุคนั้น
ครับผม
ผมก็จะเจาะลงมาอย่างนี้ครับว่า
อืม
ถ้าท่านไปที่เกาะแกเนี่ยท่านจะเห็นโบราณสถานเยอะแยะแต่
อืม
สิ่งที่ไฮไลท์นั่นเนี่ยคือปราสาทธม
ครับผม
ปราสาทธมเนี่ยรูปร่างเหมือนกับทรงพีระมิดครับเป็นชั้นๆก่อขึ้นไปเนี่ยเจ็ดชั้นด้วยกัน
อืม ครับผม
สูงประมาณสามสิบห้าหรือสามสิบหกเมตร
สะสะเราเรานี่
แล้วก็กว้างที่ฐานเนี่ย
ห้าสิบห้า
ประมาณหกสิบสองถึงหกสิบสามเมตรเป็นชั้นๆแต่ที่น่าแปลกครับเขาทำด้วยหินทรายทั้งหมดเลย
ครับผมครับผม ครับผม
แต่ปราสาทอื่นๆเนี่ยเป็นหินทรายปนหินแม่ลังปนกับอิฐเผาแต่ว่าปราสาทธม
อืม อืม
ธมแปลว่าใหญ่นะ
ครับผม
ปราสาทธมเนี่ยไม่มีวัสดุอื่นเลยเป็นหินทรายร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับ
อื ม
เช็ค Google Earth ก่อน Google Earth บอกว่าหันหน้าไปที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเล็กน้อย
อ่า ตะวันออก
ที่มุมกวาดแปดสิบองศาแปดสิบองศาก็คือถ้าทิศเหนือเนี่ยศูนย์องศานะ
แปดสิบองศา นี่นี่คือทิศเหนือ
แล้วกวาดมาทางขวามือเนี่ยแปดสิบองศา
เขาเรียกว่ามุม
อ่ะเขาเรียกว่ามุมกวาดครับหรือมุมอาซิมุตแปดสิบองศาปราสาทธมนั้นทำมุมอย่างนี้
อ๋อ ครับผม
นี่คือข้อมูลจาก Google Earth
ครับผม
แต่ว่าเราเป็นนักสำรวจครับเราต้องขึ้นไปสำรวจด้วยตัวเองโดยลงพื้นที่จริง
อืม อืม
เผอิญเลยทางรัฐบาลกัมพูชากับทางยูเนสโกเนี่ยเขาได้ลงทุนทำกระไดกระไดขึ้นไปเป็นก้ระไดแบบคดเคี้ยวคดเคี้ยวเหมือนเหมือนกับกระไดบ้านตึกสูงๆนะ
โอ อ่า ครับผม
เพราะว่าทางขึ้นปกติของเขาเนี่ย มันขึ้นไม่ได้มันสลักหักพังแล้วก็อันตรายมากเพราะถ้าขึ้นตรงนั้นเนี่ยเกิดตกลงมาเนี่ยถึงแก่ชีวิตครับ
ครับผม
ดังนั้นเขาเลยทำกระไดขึ้น ต้องปีนขึ้นไปเนี่ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยนะสามสิบหกเมตรด้วยกันขึ้นไปบนยอดคราวนี้พอขึ้นไปถึงบนยอดปุ๊บเนี่ย
เป็นไงบ้าง
ผมได้เห็นทัศนียภาพแล้วก็ สิ่งที่คิดเอาไว้เนี่ยเห็นชัดเจนครับก็คือ
อืม
ร่องรอยของเขาเรียกว่าทางดาราศาสตร์เนี่ยเขาต้องตีเส้นไว้
อืมครับ
แต่การตีเส้นอันนี้เนี่ยไม่ใช่ขีดลงไปในหิน
ครับ
เขาใช้หินเนี่ย ก่อให้เป็นเหมือนกับปูกระเบื้องครับเป็นสันขึ้นมาเลยเห็นชัดเจนแล้วสันอันเนี้ยเป็นเส้นตรง
ครับผม อ๋อ
ที่สามารถเอาเข็มทิศเนี่ยไปจับได้เลยครับ
อืม อืม
เอาเข็มทิศไปจับ พบว่ามุมกวาดของปราสาทหลังนี้นะ
ครับผม
เท่ากับแปดสิบองศาจริงๆครับ
แปดสิบเลยเหรอ
แปดสิบจริงๆครับ คราวนี้พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็เกิดคำถามทันทีว่า
โอ้
ทำไม ไม่หันหน้าที่เก้าสิบองศาเหมือนกับปราสาทอื่นๆเป็นการบังเอิญหรือเปล่าหรือเกิดการผิดพลาดในการวางตำแหน่งหรือเปล่าเพราะว่าปราสาทอื่นๆที่เราไปจับพิกัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเก้าสิบองศา
เออครับ ครับผมครับผม
แต่ว่าอันนี้เป็นแปดสิบองศา
ครับผม
ผมทราบอย่างไรว่าเขามีเจตนาจะทำแบบนี้
อืมครับผม
ก็ต้องย้อนไปนิดหนึ่งครับว่า ผู้ปกครองหรือกษัตริย์ของขอมในยุคพันกว่าปีที่แล้วเนี่ย เขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเหมือนกับคนทั่วไป
อื มครับ
เขาเป็นกึ่งเทพกึ่งมนุษย์
ครับผม
ก็ต้องมีผ่านกรรมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์
อืมครับผม
โดยการเทน้ำน้ำมนต์ลงไปบนศิวลึง
ครับอืม
การประกอบพิธีนั้นเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆนึกขึ้นได้ก็ไปประกอบวันนี้
ครับผม
จะต้องเป็นวันสำคัญครับ
โอ
คราวนี้วันสำคัญของเขาเนี่ย
้
จะต้องสอดคล้องกับปฏิทินมหาศักราช
อืมครับ
ต้องสอดคล้องกับจักรราศีสำคัญในทางดาราศาสตร์
ครับผม
เขายึดราศีเมษครับ ทำไมต้องบอกยึดราศีเมษเพราะราศีเมษนั้นเป็นราศีแรกของปฏิทินมหาศักราช
อืม
พูดง่ายๆว่าก็คือเหมือนกับปีใหม่
อืมครับ
ทุกวันนี้คนไทยก็ยังใช้ราศีเมษคือสงกรานต์ปีใหม่เหมือนกัน
ครับผมครับผม
ผมก็เลยต้องพิสูจน์ครับว่ามันจริงไหม ก็ต้องเข้าไปในโปรแกรมดาราศาสตร์
อืม
โดยเอาตำแหน่งพิกัดเนี่ย
ครับผม
เหมือนกับผมไปยืนอยู่ข้างบนปราสาท
ครับผม
เอาตัวผมไปยืนในเชิงคณิตศาสตร์นะ
ครับผม
ที่เส้นลุงเส้นเส้นแวงตรงนั้นเนี่ย
ครับผม
แล้วก็สั่งโปรแกรมเนี่ยย้อนหลังไปที่คริสตศักราช เก้าร้อยยี่สิบแปด
เก้า
ตรงกับปีที่เขาเริ่มสร้าง
สองแปด ครับผม
ผมเห็นราศีเมษ
อะไรบ้างอะไรบ้าง
ขึ้นอยู่ที่ขอบฟ้าครับ
ราศีเมษคือดวงดาวนั้นใช่ไหม
เป๊ะเลย ราศี มีดวงอาทิตย์ครับ
อ๋อ
ราศีเมษนั้นเป็นกลุ่มดาวฤกษ์
อืม
เป็นฉากข้างหลังแต่ดวงอาทิตย์ในยามเช้าเนี่ยประมาณตีห้ากว่าๆเกือบเกือบหกโมงเช้าเนี่ย
ครับผม ครับผม อื ม
ดวงอาทิตย์อยู่ในราศีเมษชัดเจนครับ
ครับผมครับ
ก็แสดงว่าการที่ปราสาทหลังนี้เนี่ยหันหน้าเข้าหาแปดสิบองศา
อืม
ก็เพื่อที่จะมีการทำพิธีต่อหน้าราศีเมษ
อืมฮึครับ
ต่อหน้าสุริยเทพ
อืมครับ
ที่อยู่ในราศีเมษ ผมมีภาพประกอบครับว่าการประกอบพิธีกรรมเนี่ยถ้าดูตามภาพจะเห็นว่าเขามีศิวลึงแล้วก็พราหมณ์เนี่ยจะเทน้ำลงศิวลึง
ครับผมครับผม
แล้วก็ให้น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไหลออกไปทางช่องสมสูตร
ครับผม
คราวนี้วิธีการเอาน้ำที่ไหลไปทางท่อสมสูตรเนี่ย
อืมฮึ
น่าจะมีสองวิธีครับ
อืม
ผมดูจากภาพที่เขาสลักเอาไว้เนี่ยนะพราหมณ์เนี่ยเอาหม้อใบใบหนึ่งไปรองน้ำ
ครับผม
ที่จะงอยฐานโยนี
ครับผม
แล้วเข้าใจว่าเอาน้ำจากหม้อเนี่ยไปเทใส่ไปเทใส่ร่องสมสูตร
เอาน้ำนั้น อืม
หรือ ถ้าเกิดจะงอยของ ฐานโยนีเนี่ย
อืม
ไปตรงกับรูทางเข้าของท่อสมสูตรพอดีน้ำก็จะไหลเข้า
อืม
แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการเอาน้ำไปเทหรือให้น้ำไหลลงเอง
อืมครับ
ก็เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็จะต้องประกอบพิธีนี้เนี่ยในวันสำคัญที่มีหลักดาราศาสตร์มายืนยัน
ครับผม
ก็คือดวงอาทิตย์ส่องแสง จ้าเข้ามาที่หน้าปราสาท
อ่า
ตรงกับ ราศีเมษคราวนี้คำถามก็เกิดอีกครับว่าตอนที่ขึ้นไปดูเนี่ย ไม่เห็นศิวลึงแต่เห็นรูใหญ่ๆเลย
อืม เออใหญ่มาก
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาไม้เนี่ยเหมือนตะแกรงไปกั้นไว้
ใหญ่มาก มามากั้นไว้
กันกันคนตกลงไปเพราะถ้าตกลงไปเนี่ยตกลงไปถึงพื้นดินเลยนะ
ครับผม โอ้ สามสิบห้าสามสิบหกเมตร
ปราสาทธมนั้นสูงสามสิบห้าเมตรแต่ตรงกลางเนี่ยกลวงครับ
<laughs> มันมันลงไปได้ยังไงเนาะ
กลวงครับลงไปได้เลย เขาคงสร้างไว้ว่าให้ตรงกลางนี่กลวง
เออ ให้มีอะ
เหมือนเหมือนกับฐานโยนีเนี่ยที่ตรงกลางกลวงและครอบอะไรบางอย่างไว้เห็นไหมครับเป็นการจำล้อง
โอ ครับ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 
นั้นศิวลึงเนี่ยคงจะอยู่บนแท่นที่ที่ปิดปิดฝาไว้ก่อน
อืม อืมครับครับ
ปรากฏว่าศิวลึงเนี่ยถูกทำลายแล้วที่ถ้าเกิดตรงกลางกลวงเนี่ยการทำลายเนี่ยง่ายมาก
ครับ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าทุบทุบแท่นที่เป็นฐานออกเนี่ย
ครับผม
ศิวลึงหล่น
ก็หล่นลงไป
เพราะน้ำหนักเยอะครับ
ครับผม
แล้วเป็นที่น่าสังเกตครับเออต้องถามอาจารย์วรวิทย์ว่าอาจารย์วรวิทย์ก็เห็นศิวลึงมาเยอะแยะแล้วเนี่ย
ครับผม
ถามว่าศิวลึงของที่นี่เนี่ยกับศิวลึงทั่วไปในเมืองกัมพูชาหรืออาณาจักรของโบราณเนี่ยอาจารย์ว่าเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนนะครับ
มีความต่างยังไงครับไม่เหมือน
เขาบอกว่าศิวลึงของเอ่อที่เกาะแก เป็นศิวลึงที่โดดๆขึ้นมาอันเดียวคล้ายๆกับ โผล่ขึ้นมาแล้วก็เป็นวงกลมเป็นทรงโค้งแล้วก็ไม่มีสลักเป็นแปดเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมอะไรเลยซึ่งผมไม่เคยเห็นที่ไหนนะ
ถูกต้องครับศิวลึงเนี่ยโดยทั่วๆไปคนเรียกว่าตรีมูรติ
ตรีมูรติ
ก็คือฐานเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนั่นคือพระพรหม
ครับผม
ขึ้นมาตรงกลางเป็นแปดเหลี่ยม
ครับผม
นั่นคือตัวแทนพระวิษณุหรือพระนารายณ์
ครับผม ครับ
แล้วข้างบนเนี่ยมนๆเนี่ยคือตัวแทนพระศิวะ
ครับผม ครับผม
แต่เราเรียกรวมๆว่าศิวลึง
ครับผม
อันเนี้ยที่อยู่ที่เกาะแกะเนี่ยเป็นศิวลึงจริงๆเพราะพระพรหมก็ไม่มี
อันเดียว ไม่มี
เอ่อพระวิษณุก็ไม่มี
เออ
แล้วสิ่งที่แปลกอีกก็คือเนื้อ เป็นเนื้อติดกัน
ครับผม
คือฐานโยนีกับศิวลึงเนี่ยเห็นไหมครับที่เราไปเห็นหลักฐานว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นเนื้อเดียวกันเหมือนของอินเดีย
ครับ ครับผม
เพราะว่าศิวลึงของอินเดียเนี่ยถอดไม่ได้
อืมครับ
เป็นเนื้อเดียวกันกับฐานโยนีแต่ว่าศิวลึงรุ่นหลังๆมาที่อยู่แถวแถวนครวัดนครธมหลังๆมาเนี่ย
ครับ มันมันถอดได้
ศิวลึงสามารถถอดได้
ครับ
ก็คือเป็นระบบน็อกดาวน์ครับ
ครับผม
ฐานโยนีกับศิวลึงเนี่ยไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันเป็นรูตรงใส่ฉะนั้นศิวลึงเนี่ยถึงหายถึงหายแล้วก็ทิ้งฐานโยนีไว้
อืม ครับ อืม
เราได้พบ ศิวลึงกับฐานโยนีเนี่ยถูกทำลายจำนวนมากฐานโยนีเอาไปโยนทิ้งข้างกำแพงก็มี
อืม โอ้ย
ศิวลึงถูกตัดขาดเหลือเฉพาะตรงโคนก็นิดเดียวก็มี
อืม อ่าครับ
หลายแห่งฐานโยนีเปล่าๆศิวลึงถูกตัดทิ้งเกลี้ยงเลย
อืม
นี่คือการทำลายความเชื่อซึ่งกันและกันซึ่งเกิดขึ้นทั่วโลกครับ
อืม อืม
ถ้าผู้ปกครองหรือกษัตริย์ องค์แรกเนี่ยที่มีความเชื่อแบบนี้แล้วก็สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วถ้าเขาหมดอำนาจไป แล้วองค์ใหม่ขึ้นมาแทนที่ ถ้าแทนที่แล้วมีความเชื่อเหมือนกันก็ดีไปแต่ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ความเชื่อเนี่ยไม่ค่อยลงรอยกันก็เลยเกิดการทำลายเพื่อที่จะอะไรครับว่า
อืม
ผมต้องผมต้องแน่กับคุณอ่ะอ่า
ใหญ่กว่า อ่า
ฉะนั้น ประชาชนจะได้หันมานับถือผมมากขึ้น
อืม
ไม่ต้องไปนับถือเอ่อท่านวรมันองค์ที่แล้ว
อื
เราจะเห็นว่าถูกทำลายแล้วตรงปราสาทธมเนี่ยยังมีน่าสังเกตงี้อีกครับยอดปราสาทธมเนี่ย
ม
เหมือนกับเป็น เป็นเหล่าเต็งสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนกับดาดฟ้าสี่เหลี่ยมนะ
อืมใช่ ครับผม
แต่ว่าตรงกลางเนี่ยเป็นรูลึกลงไปเลยลึกลงไปจนถึงพื้นดิน
ไม่
ก็แสดงว่าพีระมิดหลังเนี่ย ข้างในเนี่ยกลวง
ครับผม
ถ้าเกิดกระโดดลงไปนะ
โอ้ย
ตกลงไปสามสิบห้าหรือสามสิบหกเมตรไปถึงพื้นดินตอนนี้ทางการของกัมพูชาเขาเอาไม้เนี่ยไปสานไว้เหมือนตะกร้าเป็นเป็นเหมือนตะแกรงปิดเอาไว้
ไม่เหลือครับ รู้รู้รู้สึกจะเป็นเหล็กเชื่อมเลยนะเป็นเหล็กเชื่อมเลยนะ
เป็นเหล็กเชื่อม กันกันกันไม่ให้คนตกลงไป
อ่า
ถ้า สมัยนั้นเนี่ยผมคาดว่าถ้ามีศิวลึงขนาดหนักเป็นตันๆอยู่ข้างบนเนี่ย
อ่า
เขาคงต้องทำเป็นแผ่นหินเหมือนกับเป็นแพลตฟอร์ม
อ่าใช่ผมผมคิดอย่างนั้น
อ่าเป็นเป็นเป็นพื้น
ครับ
มันเหมือนพื้น
แล้วเอาซิลเวอร์
พื้นเหล่าเต็งหรือพื้นด่านฟ้านะ
ครับ
เป็นพื้นถ้าเกิดว่าผมจะทำลายเนี่ยง่ายนิดเดียวครับผมทุบ ทุบพื้นออก ถ้าทุบพื้นออกปุ๊บเนี่ยน้ำหนักศิวลึงกดแป๊บเดียวเนี่ยหล่นเลยครับ
หล่นลงไป
หล่นเลย
อืม
ฉะนั้นการทำลายเนี่ยจึงง่ายเพราะว่าข้างในกลวง
อืม อืม
กก็มาถึงอีกคำถามครับว่าการก่อสร้าง รูปทรงที่คล้ายพีระมิดเนี่ยนะที่เราใช้พีระมิดเนื่องจากเราก๊อปปี้มาจากภาษาอังกฤษนะ
อืม
เพราะว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขึ้นไปฐานกว้างแล้วก็ย่อส่วนลงไปเรื่อยๆจนถึงยอดเล็กนิดเดียวเนี่ย
อืม
ฝรั่งเขามักจะใช้คำว่าพีระมิดครับ
เขาใช้คำนี้อืม
พีระมิดนั้นเป็นศัพท์ในทางคณิตศาสตร์เหมือนกับรูปทรงนะแต่ว่าภาษาท้องถิ่นเนี่ยเขาจะเรียกอะไรก็ก็แล้วแต่เขา
อืม อ่า อาจจะเรียกได้ยังไงครับ อืม
คราวนี้ ก็มีคำถามว่าเขาก่อสร้างยังไงอยู่ดีๆเนี่ยยกหินขึ้นไปดื้อๆเลย
เออ โอ้มันมันใหญ่มากนะท่านผู้ชม
อ่ะ ให้ให้ให้ลองดูนะว่าถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยหนักสมมติว่าหนึ่งตัน
หนึ่งตันอ่ะสมมติสมมติ
ถ้าผมจะยกขึ้นไปตรงๆแบบเนี้ย
โอ้ก็แรงหนึ่งตัน
ผม ผมต้องสู้กับแรงหนึ่งตันตรงๆเลย
หนึ่งตันอ่า
ก็คือพูดง่ายว่าแรงดึงดูดของโลก
อืม
ผมต้องเอาชนะหนึ่งตันดื้อๆเลย
ครับผม
ซึ่งยากมาก
อืม
อ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าผมทำพื้นเอียงอย่างนี้ครับ
อืม
ใช้หลักอาร์คิมิดีสเป็นพื้นเอียงก็คือเอาดินถมสมมติตรงนี้เป็นสิ่งก่อสร้างนะ
อืม อืม ครับผม
ผมเอาดินมาถมให้เอียงอย่างนี้ปรับได้ปรับดินได้แล้วก็เอาไม้เนี่ยมาทาบไว้
ครับผมครับ อ่า
เอาน้ำมันไขมันสัตว์นะ
อ่า
เทให้ลื่นๆผมก็เอาเชือกผูกหินแล้วผมก็ดึงขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่าแล้วก็ ครับผม
อาจจะใช้ลูกลอกช่วยด้วยนะ
ครับผมครับผม
ก็ลูกลอกเนี่ยก็ช่วยด้วยส่วนหนึ่งแล้ว
ครับผม
แล้วก็พื้นลาดพื้นลาดพื้นเอียงเนี่ยโดยหลักการของท่านอาร์คิมิเดส
อืม
ถือว่าเป็นการผ่อนแรงครับ
ครับผมครับผม
ฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ใกล้เคียงที่สุด
อืม
ไม่น่าจะเป็นการยกขึ้นไปตรงๆแบบนั้น
ไม่น่าไม่น่าจะใช่
เสร็จแล้วพอสร้างไปจนถึงยอดแล้วก็ลื้อลื้อดินออก
อ่า
มีหน้าครับเราถึงเห็นบ่อเบลเลอร์เลย
ครับผม
เออผมทำงานกับชลประทานผมทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างระบบชลประทานมาก่อน
ครับผม
เรามีศัพท์ครับเราเรียกว่าบ่อยืมดิน
บ่อยืมดิน
เออภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า the borrow pit
บอโรพิษ
borrow pit หรือบ่อยืมดินก็หมายความว่าถ้าผมจะทำถนนกับคลองชลประทานหรือเหมืองไส้ไก่เนี่ย
ครับผม
ผมก็ต้องไปหาดินมา compact
มา อืม
การหาดินมา compact เนี่ยโดยหลักเศรษฐศาสตร์กับหลักวิศวกรรมผมต้องหาดินที่มีคุณสมบัติที่มันดีแล้วก็อยู่ใกล้ที่สุด
ครับผม
ไม่ใช่ผมจะสร้างคลองชลประทานอยู่ที่อำเภอพังโคนผมต้องวิ่งรถสิบล้อมาถึงอำเภอเมืองไปกลับเนี่ยไม่ไหว
โอ้ยมันก็เปลือง อืม
ผมก็จะต้องหา
ขุดแถวนั้นแหละ
แถวแถวนั้น
อืม
แล้วก็เอาดินเนี่ยไปเทสคุณภาพคุณภาพก่อน ถ้าได้คุณภาพผมก็ไปเจรจาเจ้าของดินไปขุดมาอย่างเนี้ยเขาเรียกบ่อยืมดินเกษตรกรท่านนั้นเนี่ยก็ได้บ่อปลาไปในตัว
อืม อืม ครับผม ได้แบบอ่า
ผมก็ได้ดินมาใช้
อืม
ขอมก็คงจะไม่ไม่ต่างครับ
อืม
คงจะไปหาบ่อดินแถวแถวนั้นมามีหน้าเราถึงเห็นหลุมเบ้อเร่ออยู่ข้างหลัง
อ่าใช่
ตรงนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บน้ำเป็นสระขนาดใหญ่หรือเป็นบาลายก็ได้
<laughs> มัน อืม บาลาย
ก็ได้ว่าไม่ไม่ไม่เสียเปล่านะ
ครับผม
แต่ยังมีข้อที่ผมยังสงสัยและหาคำตอบไม่เจอคือเวลาเขาลื้อดินออกเนี่ยเขาเอาไปทิ้งตรงไหน
อ่า
เพราะว่าถ้าไปทิ้งเนี่ยก็คงกองเหมือนภูเขาหรือว่าเอาไปทิ้งไว้เป็นหย่อมๆพอน้ำฝนตกลงมามันก็ ละลายหายไป เพราะว่าตรงนี้เราหาไม่เจอกองดินแต่เอาเป็นว่าเขาต้องลื้อออกกันแล้วกัน
<laughs> มองไม่เห็น ครับผม
เพราะถ้าไม่ลื้อออกเนี่ยมันมันก็ไม่เห็นรูปร่างเป็นองค์ปราสาทเหมือนพีระมิด คราวนี้ ก็เกิดคำถามที่อาจารย์วรวิทย์พูดไว้ตั้งแต่แรกก็คือแล้วมาเกี่ยวอะไรกับจังหวัดสกลนคร
อ่า
เกี่ยวครับ การที่ ปราสาทธมทำมุมแปดสิบองศาเนี่ย
อืม
เดิมเนี่ย ถ้าเราเอาองศาตัวนี้ไปพูดกับคนทั่วๆไปเขาก็บอกว่ามันบังเอิญหรือเปล่า
มันก็ มันฟุกหรือเขาเขาอยากสร้างเขาก็สร้างไป
มันฟลุกหรือเปล่าเพราะว่าปราสาทขอมจำนวนมากที่เราพบที่เกาะแกเนี่ยเอาเข็มทิศเอา จี พี เอส ไปจับแล้วเนี่ยทำมุมเก้าสิบองศาเป๊ะเลยเยอะแยะไปหมดเป็นสิบสิบแห่ง แต่อันเนี้ย ไปแผลงอยู่อันเดียว ทำมุมแปดสิบองศา
อืม
ผู้รับเหมา อ่านแบบผิดหรือเปล่า
อืม
หรือ inspector มีความคลาดเคลื่อนทางทิศองศาหรือเปล่า
ครับ
ไม่คลาดเคลื่อนครับ
นั้นตอนที่
เขาเจตนาจริงๆครับ
ขึ้นไปยอดปราสาทเอ่อเอ่อปราสาทธมเนี่ยนะ
ครับ
ได้มีเส้นตีไว้เป็นแนวไหม
อ๋อครับเขาอย่างนี้ครับ ปกติโดยทั่วไปเนี่ยที่เราไปเห็นที่ตามนู้นตามนี้เขาจะตีเส้นไว้บนพื้นหินแต่ตรงนี้มาแปลกครับ
อืม เป็นไงบ้าง
เขาไม่ตีเส้นแต่เขาทำเหมือนปูกระเบื้องปูกระเบื้องแล้วให้มีขอบครับ
เอาหินเนี่ยเหรอ
เอาหินครับเออหินเนี่ยไม่เท่ากัน อันหนึ่งราบอย่างนี้อีกอันหนึ่งขยับขึ้นมาหน่อยขย่ง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ปูหินตรงเนี้ยเป็นแนวยาว
ยาวไปเลยเหรอ
เป็นขอบยาวไปเลยครับยาวเป็นเป็นเป็นเม็ดเม็ดยาวไปเลย
โอ้ อืม
ผมก็เลยเอาเข็มทิศเนี่ยไปจับขอบตัวนี้โดยใช้ขอบตัวนี้เป็นตัวอ้างอิง
อืม อ๋อครับ
ว่านี่คือทิศตะวันออก
ครับผม
พอวางปุ๊บตัวเลขแปดสิบองศาขึ้นมาเห็นชัดเจนครับ
อืม
ก็สรุปได้ว่า ต้องแปดสิบองศาแน่นอนเพราะว่าตอนตอนแรกเนี่ยที่ผมยังไม่ได้เดินทางไปใช้
อืม
Google Earth จับก่อน
อืม
ก็ Google Earth เนี่ยเป็นภาพถ่ายทางดาวเทียม อาจจะไม่ละเอียดมากนักแต่ก็พอดูได้
อื ม
Google Earth ก็แสดงองศาแปดสิบองศา
ครับผมครับผม
แต่ว่าพอผมลงพื้นที่จริงเนี่ย ลงเอาทั้งใช้ จี พี เอส จับด้วยทั้งเข็มทิศจับด้วยนะ
ครับผม
ตัวเลขขึ้นมาแปดสิบเป๊ะครับ
ครับผม
ก็แสดงว่าข้อมูลของ Google Earth กับเข็มทิศที่เราไปจับณหน้างานเนี่ย
มันเป็นมันตรง
ตรงกัน แล้วมาเกี่ยวอะไรกับสกลนคร
อ่า
เกี่ยวครับเพราะว่าเมืองสกลนครเนี่ยหันหน้าเข้าแปดสิบ แปดสิบองศา
กับ
เหมือนกับทิศเหนือ
ครับผม
ก็คือทิศเหนือเป็นศูนย์องศากวาดมาแปดสิบองศา
ครับผม ครับผม
พระธาตุเชิงชุมตัวเมืองสกลนครทั้งหมดบารายของสกลนครรวมถึงปราสาทดุมหรือพระธาตุดุมก็ทำมุมแปดสิบองศาขณะเดียวกันครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็มีปราสาทเมืองต่ำ
อืม อืม
ก็ทำมุมแปดสิบองศา
อืม
ผมเลยมั่นใจว่าแปดสิบองศานี้
เป็น
ไม่ใช่ error ไม่ใช่โดยบังเอิญเป็นเจตนาที่หันหน้าไปไปตรงนั้น ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของบังเอิญไม่ใช่เป็นเรื่องของการดูทิศผิดองศา
อืม อืม
แต่ว่าเขาต้องการหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ในราศีเมษจริงๆครับ
อืม ครับผม
นี่คือส่วนที่เกี่ยวข้องถ้าท่านมาที่จังหวัดสกลนคร และมีอีกท่านหนึ่งไปยืนอยู่ที่ปราสาทธมเกาะแกะ
อืม ครับผม
ในวันสงกรานต์
วันวันเดียวกัน
ในวันเดียวกันก็คือวันที่สิบสี่ สิบห้าและสิบหกเมษายน
อ่าครับ
ถ้าสมมุตินะในโอกาสต่อไปเนี่ยถ้าเราจัดทีมได้ ในเดือนเมษายนสิบสี่
อืม
สิบห้า สิบหกเนี่ยทีมหนึ่งอยู่ที่พระธาตุเชียงชุม
ครับผม
อยู่ที่ปราสาทดุม
ครับผม
อีกทีมหนึ่งอยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำทีมที่สามอยู่ที่เกาะแกแปดสิบองศา
อื ม ครับ ผมไปเลยเกาะแก
ส่งเฟซบุ๊กมาถึงกันครับว่าพอพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บเนี่ยท่านเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นตรง center ของปราสาทเหล่านั้นหรือไม่
ครับผม
นี่คือปฏิบัติการที่น่าพิสูจน์แต่โดยหลักคณิตศาสตร์ผมได้พิสูจน์มาแล้วครับ
อืม ครับ
แล้วหลักคณิตศาสตร์เนี่ย ผมเชื่อว่ายังไงยังไงก็ตรงเพราะผมใช้โปรแกรมของดาราศาสตร์เข้ามาช่วยด้วยครับ
อืมครับ
ฉะนั้นพอพูดมาถึงตรงนี้ผมก็พอจะอนุมานได้ว่าผู้ที่สร้างปราสาทผู้ที่สร้างเมือง
อืม
ผู้ที่สร้างพระธาตุเชียงชุมหรือปราสาทเชียงชุมเนี่ยคงคิดเหมือนกันครับ
อืม
เพราะคนสมัยนั้นเนี่ยความคิดของเขาก็คือสิริมงคล
อืม
การที่จะทำบ้านเมืองให้เป็นสิริมงคล จะต้องมีองศาของตัวเองซึ่งบางท่านก็เป็นเก้าสิบองศาเขาก็มีนัยยะของเขา
ครับ ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราจะก้าวเข้าไปถึงตรงนั้นนั้นวันนี้เราจะเน้นอันซีนที่ปราสาทธมก่อนครับ
ปราสาทธมปราสาทใหญ่แล้วก็เห็นเกาะแกซึ่งมีปราสาทอยู่เป็นร้อยสองร้อยหลังที่ที่เขาไม่ให้ชมนี่เพราะว่ามันมีกับระเบิดอยู่ และมาดูเมืองสกลนครเราครับเราเห็นปราสาทอยู่โน่นบ้านส่งน้ำพุบ้านท่าวัดไปทางโน่นแล้วก็ไปทางนี้ก็อโรคยาสารไปทางนี้ก็ปราสาทอะไรภูถ้ำพระ
ครับ
เมืองมันใหญ่ๆพอๆกันและองศาอะไรก็พอๆกันเนี่ยหรือสกลนครจะเป็นเมืองที่อยากจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งในในอดีต
คือการที่เราดูโบราณสถานของสกลนครเนี่ยก็สะท้อนมาไม่ต่างกับที่เราไปเห็น
อืม
ก็คือมีปราสาทเนี่ยจำนวนมากแล้วปราสาทแต่ละหลังเนี่ยมีการวางตัวไม่เหมือนกันเช่นปราสาทนารายณ์เจงเวง
ครับ อืม ครับ
กับปราสาทภูเพกเนี่ย
ครับผม
วางตัวเก้าสิบองศาก็นี่คือหนึ่งความเชื่อ
ครับผม ครับผม
ปราสาทพระธาตุดุมปราสาท พระธาตุเชียงชุมวางตัวที่แปดสิบองศา
ครับผม
อันเนี้ย เป็นการพิสูจน์ชัดเจนว่าผู้ที่สร้างแต่ละ แต่ละยุคแต่ละสมัยหรือคนที่มีอำนาจต่างยุคต่างสมัยเนี่ยเขามีแนวคิดที่ไม่เหมือนกัน
อืม
มีฮวงจุ้ยไม่เหมือนกัน
อืม
พอพูดเรื่องฮวงจุ้ยพูดเรื่องสิริมงคลแต่ละคนมักจะมีนัยยะสำคัญของแต่ละท่านซึ่งอาจจะเหมือนกันและไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้
ครับผม ครับ ครับผม
มันก็มีผลส่วนดีอย่างนี้ครับถ้าทุกอย่างเหมือนกันหมดเนี่ยงานวิจัยอาจจะไม่สนุก
อืม
แต่ถ้าเกิดตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตรงไม่เหมือนตรงนี้มันสนุกตรงที่ว่าเราต้องไปเจาะลึก
อืม
ว่าที่เขาไม่เหมือนกันเนี่ยเป็นเพราะอะไร
เพราะอะไร
แล้วก็เขามีนัยยะสำคัญอย่างไร
อืม
สิริมงคลทั้งคู่แต่สิริมงคลคนละตำรา
อืม ครับ
ก็เหมือนหมอครับไปถามหมอห้าคน ผมว่าคำตอบที่ได้เนี่ย หมอขนาดหมอสมัยปัจจุบันนะวินิจฉัยยังไม่ตรงกันเลยแต่นี่คือเสน่ห์ครับ
วินิจฉัย ครับ ครับผม
แล้วก็สิ่งที่เราไปเห็นการก่อสร้างเนี่ย ก็มีคำถามอีกครับว่าบางปราสาทเนี่ยมีวัสดุสามอย่างปนกันเลย
อืม
ฐานเนี่ยเป็นศิลาแรงแบบนี้นะ
ครับผม
ขึ้นมาหน่อยเป็นการก่ออิฐเป็นตัวปราสาท
ครับผม
ขอบประตูเป็นหินทราย
ขอบประตู
หน้าบันเป็นหินทราย
บนยอด
ครับแล้วก็ทับหลังเป็นหินทรายแต่ว่าปราสาทธมเนี่ยเป็นหินทราย
<laughs> หินทราย
อย่างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างเดียว
หินทรายเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดแต่ปัญหาคือหายาก
อืม อืม
คราวนี้พอหายากปุ๊บเนี่ยทำไมปราสาทธมอุตส่าห์ดั้นด้นเอาของที่หายาก มาทำตรงนี้อันเดียว
อืม
ก็แสดงว่านี่คือ
ให้ความ
signature ให้ความสำคัญเห็นไหมครับว่า
ให้ความ ใช่
ตัวกำแพงเนี่ยยังเป็นศิลาแลง
ครับผม
ตรงนั้นตรงนี้เป็นอิฐก็มีปราสาทที่อยู่ใกล้กันเป็นอิฐก็มีแต่ปราสาทธมหลังเดียวเนี่ยเป็นหินทรายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม อืม
ก็แสดงว่าเจตนาเนี่ยนอกจากเรื่องของฮวงจุ้ยนอกจากเรื่องของสิริมงคลแล้ว การใช้วัตถุดิบก็เป็นสิริมงคลชนิดหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับผมอันนี้ก็คือข้อคิดเห็นของพวกเราในทีมลุยผ่านเลนแล้วก็การปฏิบัติการของชมรมอารยธรรมสกลนครนะครับใกล้ไกลเราก็จะไปแต่เราจะมีเรื่องราวอีกมากมายนะครับพูดกันทั้งปีนี่ก็ไม่จบที่ไปคราวนี้นะแต่วันนี้มันเวลามันพอสมควรแล้วนะ
เวลาจำกัดครับก็เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรายังไม่ได้จบแค่นี้นะ
ก็ขอ ยังยัง
เรายังมีอันซีนอีกเยอะมากครับ
ต่อต่องั้นก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมในรายการลุยผ่านเลนแต่เพียงแค่นี้แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี